สวัสดีครับผมพบกับร้านช่างเบียร์หรือร้าน BM Bike Modify นะครับ วันนี้จัดทรง Forza นะครับผมจัดโช้ค ลูกค้าออกรถมาวันแรกนะครับ วันนี้รับรถใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ป้ายทะเบียนยังไม่ได้เลยนะครับ ยังเดิมๆอยู่นะครับ วันนี้ก็มาจัดคิวโหลดโช้คหน้าเป็น 2.5 นะครับ Forza 350 ก็ เหลือจัดชามซิ่งท่ออีก ลูกค้าเขา รอสักระยะหนึ่งเขาเข้ามาจัดใหม่ วันนี้ดาวไปเยอะแล้วครับ คันนี้ดาวไปประมาณ40,000กว่า ทางเราก็ดูแลให้ เต็มที่ครับ เซ็ตโช้คหนึบแน่นเกาะถนนดีครับ ไม่มีแข็งไม่มีกระด้างครับ ไม่ตัด สนใจติดต่อเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ฝากร้านช่างเบียร์ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรหรือสติ๊กเกอร์ร้านจะใหญ่ๆหน่อยผมมีแผ่นเล็กแต่อันนี้ติดต่อเบอร์มาได้เลยนะครับ เบอร์นี้ครับผม สวัสดีครับ